คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ประเทศลาวซึ่งหลายคนเคยมองว่าเป็นเพียงประเทศเล็กๆ ที่อยู่เงียบๆติดกับไทยกำลังกลายเป็นหมากตัวสำคัญบนกระดานเศรษฐกิจโลก ตอนนี้สิ่งที่เราเรียกว่า เขตเศรษฐกิจพิเศษ หรือ SEZ ที่ตั้งกระจายอยู่ตามแนวชายแดนของลาวกำลังถูกจับตามองจากมหาอำนาจทั้งตะวันออกและตะวันตก ไม่ใช่เพราะเป็นแค่พื้นที่การค้าปลอดภาษี แต่เพราะมันอาจกลายเป็น เขตอิทธิพลพิเศษ ที่ใครคุมได้ คนนั้นก็จะควบคุมอนาคตของภูมิภาคอาเซียน ลองนึกภาพตามนะครับ ลาวเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกทะเล ถูกขนาบด้วยประเทศมหาอำนาจรอบด้าน ทั้งจีน เวียดนาม ไทย และใกล้กับกัมพูชาและพม่า พื้นที่ตรงกลางที่เคยถูกมองข้าม กลับถูกปั้นให้เป็นสะพานเศรษฐกิจ ผ่านการสร้างโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษ ที่เต็มไปด้วยการลงทุนจากต่างชาติ ห้างสรรพสินค้า โรงงาน คาสิโน ไปจนถึงท่าเรือบกและรถไฟความเร็วสูง แต่ปัญหาที่ซ่อนอยู่คืออะไร คุณผู้ฟังรู้ไหมครับ ลาวมีหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี สูงเกินกว่าที่เศรษฐกิจเล็กๆ จะรับไหว รัฐบาลจึงเปิดพื้นที่ SEZ ให้ต่างชาติเข้ามาลงทุน เพื่อแลกกับเงินทุน แต่การแลกเปลี่ยนแบบนี้ กลับกลายเป็นการเปิดประตูให้มหาอำนาจเข้ามาปักหมุดฐานอำนาจในลาว ความขัดแย้งเริ่มต้นจากตรงนี้ครับ ฝ่ายหนึ่งบอกว่านี่คือโอกาสทอง ลาวจะพัฒนาตัวเองกลายเป็นฮับเศรษฐกิจของอาเซียน มีรถไฟเชื่อมจีน ไทย ลาว ลงสู่สิงคโปร์ การค้า การท่องเที่ยว การลงทุนจะหลั่งไหลเข้ามา แต่ในอีกมุมหนึ่งหลายคนตั้งคำถามว่า หรือจริง ๆ แล้วลาวกำลังถูกผูกมัดด้วยหนี้มหาศาล และค่อยๆ สูญเสียอธิปไตยทางเศรษฐกิจและการเมือง การเปิดเผยที่น่าตกใจคือ เขตเศรษฐกิจพิเศษหลายแห่งในลาว โดยเฉพาะที่ชายแดนติดจีนและไทย ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมเต็มที่ของรัฐบาลลาวเอง แต่กลับมีผู้ลงทุนต่างชาติโดยเฉพาะจีน ที่มีสิทธิในการบริหารจัดการแทบทุกด้าน ตั้งแต่การจัดเก็บภาษี การใช้กฎหมาย ไปจนถึงการบริหารพื้นที่ บางพื้นที่ถึงขั้นใช้เงินหยวนแทนเงินกีบทำให้เกิดคำถามว่า นี่มันยังเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษอยู่ หรือกลายเป็นรัฐซ้อนรัฐ ที่ใครกุมก็เหมือนคุมเส้นเลือดใหญ่ของลาว และนี่คือจุดหักมุมสำคัญครับ คุณผู้ฟังลองคิดตามนะ ถ้าเขตเศรษฐกิจพิเศษของลาว ไม่ใช่แค่ศูนย์กลางการค้า แต่กำลังกลายเป็นฐานยุทธศาสตร์ของจีนและรัสเซีย เพื่อขยายอิทธิพลลงสู่อาเซียน ผลกระทบจะเป็นอย่างไร แล้วไทยที่อยู่ติดลาวเพียงแม่น้ำโขงกั้น จะปลอดภัยจริงหรือ หรือเรากำลังนั่งอยู่ริมสนามรบที่ใกล้จะลุกไหม้ นี่คือคำถามใหญ่ที่ซีรีส์นี้จะค่อยๆ พาเราเจาะลึกทีละชั้น และในตอนถัดไป เราจะไปสำรวจเส้นเลือดเศรษฐกิจอย่างรถไฟลาวจีน ที่หลายคนมองว่าเป็นโครงการพัฒนา แต่จริงๆ แล้วอาจเป็นเส้นทางที่พามหาอำนาจรุกเข้ามาในหัวใจอาเซียน อย่าพลาดนะครับ เพราะนี่อาจไม่ใช่แค่เรื่องของลาว แต่คือเรื่องของอนาคตประเทศไทย และทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เส้นทางรถไฟเส้นหนึ่ง สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของทั้งประเทศได้จริง ๆ รถไฟลาวจีนที่เพิ่งเปิดใช้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมากำลังถูกพูดถึงในฐานะ เส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจอาเซียน เชื่อมต่อจากเวียงจันทร์ไปจนถึงคุนหมิงในจีนตอนใต้ และนี่อาจเป็นตัวแปรสำคัญที่จะเขย่าอนาคตของภูมิภาคเราอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร รถไฟเส้นนี้ไม่ได้สร้างขึ้นเพียงเพื่อการท่องเที่ยวหรือการขนส่งสินค้าอย่างที่สวยหรูบนโฆษณา แต่เบื้องหลังเต็มไปด้วยหนี้สินก้อนโตที่ลาวต้องกู้จากจีนเพื่อใช้ก่อสร้างโครงการยักษ์ใหญ่ ค่าใช้จ่ายสูงกว่าศักยภาพของเศรษฐกิจภายในประเทศที่เล็ก และพึ่งพาการนำเข้าส่งออกเป็นหลัก หากเศรษฐกิจไม่สามารถโตพอที่จะจ่ายหนี้ได้ทันเวลา คำถามคือ ใครจะเป็นผู้ได้ประโยชน์สูงสุดจากการครอบครองเส้นทางรถไฟเส้นนี้ ความขัดแย้งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่ารถไฟนี้จะคุ้มทุนเมื่อไหร่ แต่อยู่ที่ว่าใครจะควบคุมเส้นเลือดเศรษฐกิจ เพราะรถไฟเส้นนี้ไม่ได้เชื่อมต่อแค่เมืองในลาวกับจีน แต่มันเป็นทางด่วนที่ทะลุไปยังไทย มาเลเซีย และสิงคโปร์ได้ภายในไม่กี่วัน การเคลื่อนย้ายสินค้า ทรัพยากร หรือแม้กระทั่งกองกำลัง จะรวดเร็วอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วคุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ถ้าวันหนึ่ง เส้นเลือดนี้ไม่ใช่ของลาว แต่กลายเป็นท่ออำนาจที่มหาอำนาจภายนอกใช้ควบคุม การเคลื่อนย้ายสินค้าและพลังงานทั้งภูมิภาคจะเกิดอะไรขึ้น ลาวอาจจะได้เศรษฐกิจที่เติบโต แต่ต้องแลกกับการสูญเสียสิทธิ์ในการควบคุมโครงสร้างพื้นฐานของตัวเอง การเปิดเผยที่หลายคนอาจไม่รู้ก็คือ รัฐบาลลาวต้องยกหุ้นใหญ่ของบริษัทเดินรถให้กับจีน แลกกับการที่จีนเข้ามาลงทุนและบริหารจัดการทำให้เส้นเลือดเศรษฐกิจนี้แม้จะอยู่ในแผ่นดินลาว แต่การควบคุมแท้จริงกลับอยู่ในมือของจีน และนี่คือจุดหักมุมที่น่าคิดครับ เส้นทางรถไฟที่ถูกโฆษณาว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง อาจกลายเป็นกุญแจล็อกประเทศ ที่ผูกอนาคตของลาวไว้กับจีนอย่างแน่นหนา คุณผู้ฟังคิดยังไงครับ ถ้ารถไฟเส้นนี้ไม่ใช่แค่ทางเชื่อมการค้า แต่คือทางผ่านของอิทธิพลมหาอำนาจ ที่จะก้าวข้ามแม่น้ำโขง มาถึงประเทศไทยในวันหนึ่ง และนี่คือเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ ตอนต่อไปจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกเรื่อง เงินกีบที่อ่อนค่า กับการรุกคืบของเงินหยวนและรูเบิลที่อาจทำให้สมดุลทางการเงินของอาเซียนสั่นคลอน ติดตามให้ได้นะครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่เราหยิบธนบัตรขึ้นมาใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเงินบาท กีบลาว หรือแม้แต่ดอลลาร์ สิ่งเล็กๆ ที่อยู่ในมือเรานี่แหละกำหนดอนาคตทั้งประเทศได้เลย ปัญหาที่ลาวกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ คือค่าเงินกีบที่อ่อนค่าลงเรื่อยๆ ราคาข้าวของแพงขึ้น รายได้ของประชาชนกลับไม่ขยับตาม หลายครอบครัวต้องแลกเงินกีบเป็นเงินดอลลาร์ หรือไม่ก็หันไปใช้เงินหยวนในการค้าขาย เพราะเชื่อมั่นว่ามีมูลค่าและมั่นคงกว่า กีบลาวที่ถืออยู่ในกระเป๋า กลับเหมือนแค่กระดาษที่มีตัวเลข แต่ไม่สามารถรักษาพลังซื้อได้จริง ความขัดแย้งมันชัดเจนขึ้นเมื่อเรามองว่า พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษของลาวจำนวนมาก ถูกลงทุนโดยทุนจีน และการทำธุรกรรมก็ใช้เงินหยวนแทนที่จะเป็นกีบ คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าในประเทศหนึ่ง เงินที่หมุนเวียนกลับไม่ใช่เงินสกุลของตัวเอง แล้วใครกันแน่ที่ถือกุญแจควบคุมระบบเศรษฐกิจของประเทศนั้น การเปิดเผยที่ซ่อนอยู่ คือรัฐบาลลาวต้องยอมให้บริษัทจีน เข้ามามีสิทธิ์ควบคุมสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานหลัก แลกกับเงินกู้มหาศาล เพื่อสร้างถนน สร้างเขื่อน สร้างรถไฟ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่การลงทุน แต่มันคือการสร้างโครงข่ายอำนาจ ที่ทำให้เงินหยวนค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาแทนที่เงินกีบ แล้วนี่คือจุดหักมุมที่ทำให้หลายฝ่ายสะดุ้งครับ ถ้าวันหนึ่งเงินกีบหมดค่าลงไปจริง ๆ และผู้คนหันไปใช้หยวนเป็นหลัก ลาวอาจจะกลายเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เงินสกุลท้องถิ่นถูกแทนที่ด้วยเงินของต่างชาติ และเมื่อเงินหยวนหยั่งรากลงไปในลาวได้สำเร็จ คุณผู้ฟังคิดไหมครับว่า ประเทศไทยที่ใช้เงินบาทจะยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคงได้แค่ไหน ในเมื่อเส้นทางรถไฟจากจีนผ่านลาวเข้าสู่ไทยกำลังจะเปิดทางให้เงินหยวนไหลเข้ามาพร้อมกับสินค้าและทุนมหาศาล คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ปัญหาของลาว แต่คือสัญญาณเตือนของทั้งอาเซียน เพราะถ้าเกมการเงินครั้งใหม่นี้สำเร็จ อนาคตของภูมิภาคเราอาจไม่ถูกขับเคลื่อนด้วยดอลลาร์หรือเงินบาทอีกต่อไป แต่กลับอยู่ในเงื้อมมือของหยวนและรูเบิล แล้วประเทศไทยล่ะ จะยอมให้เงินกีบที่อ่อนค่า ดึงเราเข้าไปอยู่ในเกมอำนาจที่ออกแบบโดยต่างชาติหรือไม่ คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับว่า หากวันหนึ่งเราต้องแลกข้าว แลกพลังงาน แลกอนาคต ด้วยเงินที่ไม่ได้เกิดจากระบบของเราเอง นั่นหมายความว่าอะไร และนี่คือคำถามที่เราต้องทิ้งท้ายไว้ให้คิดครับ ในตอนต่อไป จะพาคุณผู้ฟังไปสำรวจโลกใต้ดินของลาว ทั้งพลังงานน้ำ ทองคำ และแร่หายาก ที่แท้จริงแล้วอาจกลายเป็น อาวุธเศรษฐกิจลับ ที่ใช้เขย่าเสถียรภาพของภูมิภาคอาเซียน เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่เราจะเปิดเผยต่อไป อาจทำให้คุณผู้ฟังมองลาวไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ประเทศลาวถูกขนานนามว่า เป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ใช่เพราะมีโรงงานผลิตพลังงานไฟฟ้าเหมือนประเทศอุตสาหกรรมใหญ่ ๆ แต่เพราะพวกเขามีทรัพยากรธรรมชาติที่มหาศาล โดยเฉพาะแม่น้ำโขงที่กลายเป็นขุมพลังน้ำและเหมืองทองคำกับแร่หายากที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ปัญหาที่แท้จริงคือ ลาวเองไม่ได้มีทุนหรือเทคโนโลยีเพียงพอที่จะดึงศักยภาพเหล่านี้ออกมาใช้เองได้ พวกเขาต้องพึ่งพาการลงทุนจากภายนอก และคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ใครคือผู้ที่รีบเข้ามายึดพื้นที่พลังงานเหล่านี้ก่อนใคร คำตอบคือ จีนและรัสเซียที่มองลาวไม่ใช่เพียงเพื่อนบ้าน แต่คือแหล่งพลังงานและทรัพยากรยุทธศาสตร์ ที่สามารถใช้ต่อรองกับทั้งโลกได้ ความขัดแย้งมันชัดเจนขึ้นเมื่อเราเห็นว่าเขื่อนขนาดใหญ่ในลาวหลายแห่งถูกสร้างด้วยเงินทุนจีน กระแสไฟที่ได้ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ในประเทศ แต่กลับส่งออกไปขายต่างแดน โดยเฉพาะไปยังไทยและเวียดนาม ขณะที่คนลาวบางพื้นที่ยังมีปัญหาไฟดับบ่อยครั้ง น้ำที่ควรจะใช้เพาะปลูกกลับถูกกักเก็บเพื่อผลิตไฟฟ้า ส่งผลให้ชาวบ้านหลายหมู่บ้านต้องเผชิญกับความยากลำบากในการทำเกษตร การเปิดเผยที่หลายคนไม่รู้คือ มีการใช้ทรัพยากรเหล่านี้เป็นตัวประกันหนี้ ลาวนำเขื่อนและแร่ธรรมชาติไปจำนำไว้กับนักลงทุนต่างชาติ ถ้าวันใดที่จ่ายหนี้ไม่ไหว สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นของต่างชาติทันที ลาวจะไม่เหลือสิทธิ์แม้แต่ในทรัพยากรบนแผ่นดินตัวเอง แต่คุณผู้ฟังครับ จุดหักมุมที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ มีรายงานว่ามีการแลกเปลี่ยนระหว่าง ทรัพยากรกับอาวุธ ลาวได้รับการสนับสนุนด้านการทหารจากรัสเซียและจีน แลกกับสิทธิการใช้ทรัพยากรและพื้นที่ยุทธศาสตร์ใน SEZ นี่ไม่ใช่เพียงการค้าปกติ แต่มันคือการสร้างระบบเงา ที่มหาอำนาจใช้เพื่อปักหมุดและคุมทิศทางภูมิภาค คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ถ้าวันหนึ่งน้ำที่ไหลผ่านแม่น้ำโขง ถูกควบคุมโดยต่างชาติ ไม่ว่าจะปลูกข้าว ทำการประมงหรือผลิตไฟฟ้า ก็ต้องรอคำอนุญาตจากผู้มีอำนาจภายนอก มันจะยังเรียกว่าอธิปไตยของชาติได้อยู่หรือเปล่า หรือจริงๆ แล้วนี่คือการคุมพลังงานและทรัพยากร เพื่อใช้เป็นอาวุธทางเศรษฐกิจในสงครามโลกยุคใหม่ สุดท้ายเพื่อนรักอยากทิ้งคำถามให้คุณผู้ฟังคิดตาม ถ้าลาวกลายเป็นแบตเตอรี่ของภูมิภาคจริงๆ แต่สวิตช์เปิดติดอยู่ในมือมหาอำนาจ เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าไฟฟ้าที่ส่งมาถึงไทย จะไม่กลายเป็นเครื่องต่อรองในอนาคต คุณผู้ฟังคิดว่า อนาคตของอาเซียนจะสว่างไสวด้วยพลังงานที่เราคุมได้เอง หรือเรากำลังเดินเข้าสู่เงื่อนไขที่ไม่อาจถอนตัวได้ ในตอนต่อไปจะพาคุณผู้ฟังไปเปิดโปงศึกเงาของจีน รัสเซีย และอเมริกา ที่กำลังขยับเข้ามาในลาว จับตาดูให้ดี เพราะนั่นอาจเป็นภาพแรกของสงครามเศรษฐกิจโลกที่เริ่มต้นขึ้นตรงชายแดนบ้านเรา คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า แผ่นดินลาวที่ดูเงียบสงบ มีภูเขาเขียวขจีและแม่น้ำโขงไหลผ่านกำลังกลายเป็นสนามประลองของมหาอำนาจโลก ไม่ใช่เพียงสนามการค้า แต่คือเวทีแห่งสงครามเงาที่เดิมพันด้วยพลังงาน ทรัพยากร และอิทธิพลทางการเมือง ปัญหาที่แท้จริงคือ ลาวไม่ได้มีเพียงหนี้สาธารณะล้นพ้นตัวเท่านั้น แต่ยังถูกกดดันจากการต้องเลือกข้าง มหาอำนาจแต่ละประเทศต่างยื่นข้อเสนอที่ดูหรูหรา มีทั้งเงินทุน มีทั้งโครงการใหญ่ มีทั้งการสนับสนุนด้านทหาร แต่เบื้องหลังทุกข้อเสนอนั้นแฝงด้วย กับดักที่รอวันล็อกประเทศเล็กๆ ให้กลายเป็นเบี้ยในเกม ความขัดแย้งจึงปะทุขึ้นระหว่างสามขั้วหลัก จีนเข้ามาด้วยพลังเงินมหาศาล และเส้นทางสายไหมใหม่ รัสเซียใช้ยุทธศาสตร์ด้านอาวุธและพลังงาน ขณะที่อเมริกากลับมาพร้อมนโยบายใหม่ เพื่อสกัดการขยายอิทธิพลตะวันออก คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับว่า หากทั้งสามขั้วมหาอำนาจกำลังใช้ลาวเป็นสนามทดสอบเกมการเมือง ลาวจะมีสิทธิ์ตัดสินใจอนาคตของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน การเปิดเผยที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ คือในเขตเศรษฐกิจพิเศษของลาว มีการตั้งฐานที่ไม่ต่างจากรัฐซ้อนรัฐ บางแห่งเต็มไปด้วยบริษัทจีนและรัสเซียที่ควบคุมทั้งเศรษฐกิจและความมั่นคง ขณะเดียวกัน อเมริกาก็กำลังใช้ช่องทางการทูตและเงินช่วยเหลือเข้ามาแทรกซึม เพื่อต้านอิทธิพลของสองยักษ์ใหญ่ตะวันออก แล้วนี่แหละครับ จุดหักมุมที่ทำให้เกมนี้ยิ่งน่ากลัว ลาวอาจไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่นตัวเล็ก แต่กลับกลายเป็นประตูยุทธศาสตร์ ที่จะตัดสินว่าอาเซียนจะเอนเอียงไปข้างจีน รัสเซีย หรือยังยืนอยู่ข้างสหรัฐอเมริกา ทุกการขยับของลาวไม่ได้ส่งผลแค่ในประเทศ แต่คือแรงสั่นสะเทือนที่สะท้อนออกไปถึงไทย เวียดนาม กัมพูชา อินโดนีเซีย และแม้แต่โลกตะวันตก คุณผู้ฟังครับ ลองถามตัวเองดูว่า หากลาวตกอยู่ใต้อิทธิพลของจีนหรือรัสเซียเต็มรูปแบบจริงๆ ไทย เราจะสามารถรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจได้หรือไม่ และถ้าวันหนึ่งแม่น้ำโขง กลายเป็นเส้นเลือดที่ถูกปิดกั้นเพื่อบีบบังคับทางเศรษฐกิจ เราจะรับแรงกดดันนั้นได้จริงหรือ อยากให้คุณผู้ฟังเก็บคำถามนี้ไปคิดต่อ และรอติดตามในตอนถัดไป เพราะเราจะเข้าสู่เรื่องราวที่ลึกยิ่งขึ้น นั่นคือ SEZ กับอาเซียน จุดแตกหัก หรือจุดเปลี่ยนของทั้งภูมิภาค แล้วเราจะเห็นชัดเจนว่า ไม่ใช่แค่ลาวที่ตกอยู่ในเงื้อมเงา แต่ทั้งอาเซียนกำลังถูกเขียนเกมใหม่ โดยมหาอำนาจโลก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า อาเซียนของเราที่เคยถูกยกย่องว่าเป็นภูมิภาคแห่งความร่วมมือและการเติบโตกำลังเผชิญจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ และจุดเริ่มต้นไม่ได้อยู่ที่สิงคโปร์ มาเลเซียหรือไทย แต่กลับเริ่มจากเขตเศรษฐกิจพิเศษในลาว ปัญหาสำคัญคือ อาเซียนมีความแตกต่างกันสูง ทั้งภาษา การเมือง ระบบเศรษฐกิจ และท่าทีต่อมหาอำนาจ บางประเทศเอนเอียงไปทางจีน บางประเทศยังยึดโยงกับสหรัฐ บางประเทศก็พยายามรักษาสมดุล แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า SEZ ในลาว กลายเป็นเสมือนสนามกลางที่ทุกขั้วอำนาจพยายามเข้ามาครอบครอง เพราะใครได้ลาว ก็เหมือนครอบงำเส้นทางเศรษฐกิจทั้งภูมิภาค ความขัดแย้งเริ่มปะทุเมื่อโครงการขนาดใหญ่จากจีน รัสเซีย และการเคลื่อนไหวของอเมริกาเข้ามาชนกันในพื้นที่เดียว ลาวถูกจับจ้องราวกับเป็นเพชรเม็ดงามที่รอการขุดค้น แต่ขณะเดียวกันก็เสี่ยงที่จะกลายเป็นเวทีประลองระหว่างอำนาจตะวันออกและตะวันตก คำถามคือ อาเซียนจะเลือกยืนอยู่ตรงไหน การเปิดเผยที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกต คือทุกประเทศรอบลาว ไม่ว่าจะเป็นไทย กัมพูชา เวียดนาม หรือเมียนมา ต่างมีผลประโยชน์เชื่อมโยงกับ SEZ ไม่ว่าจะเป็นพลังงาน น้ำไฟฟ้า การค้า การลงทุน หรือแม้แต่เส้นทางลำเลียงอาวุธ ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีข่าวลือถึงการใช้ SEZ บางแห่ง เป็นฐานซ่อนกิจกรรมที่เกินกว่าเศรษฐกิจธรรมดา แล้วนี่คือจุดหักมุมครับ คุณผู้ฟังลองคิดดูว่า ถ้าอาเซียนไม่สามารถรวมพลังกันได้จริง ๆ วันหนึ่งภูมิภาคนี้อาจไม่ใช่บ้านของเราอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นสนามรบเศรษฐกิจและการทหารที่มหาอำนาจใช้ห้ำหั่นกัน ลาวจะไม่ใช่เพียงผู้เล่นเล็กๆ แต่จะกลายเป็นตัวแปรที่ตัดสินชะตาของทั้งอาเซียน และไทยเองก็อาจถูกดึงเข้าสู่เกมโดยไม่รู้ตัว คำถามคือ อาเซียนจะเลือกเป็นพันธมิตรที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือ หรือจะยืนหยัดสร้างอำนาจต่อรองใหม่ด้วยกัน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าหากเราพลาดเพียงก้าวเดียว เราอาจไม่ได้เป็นเจ้าของเส้นเลือดเศรษฐกิจในบ้านของเราอีกต่อไป อยากชวนคุณผู้ฟังเก็บความคิดนี้ไว้ แล้วมาต่อกันในตอนหน้า เพราะตอนหน้าเราจะพาไปเปิดความลับของบริกส์ว่าลาวอาจกลายเป็นกุญแจสำคัญในการสั่นสะเทือนบัลลังก์ดอลลาร์ และเมื่อหยวนกับรูเบิลรวมพลังกัน จะเกิดอะไรขึ้นกับค่าเงินบาทและอนาคตเศรษฐกิจไทย ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในสงครามเศรษฐกิจโลกที่กำลังเดือดพล่านอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องอาวุธ ไม่ใช่แค่เรื่องพลังงาน แต่สิ่งที่ทรงพลังที่สุดกลับเป็นสิ่งเล็กๆ ที่เราถืออยู่ทุกวัน นั่นก็คือเงิน ปัญหาของลาวในตอนนี้คือ ค่าเงินกีบที่ร่วงอย่างต่อเนื่อง ประชาชนจำนวนมากไม่เชื่อมั่นอีกต่อไป พ่อค้าแม่ค้าเลือกที่จะรับเงินหยวนหรือเงินบาทมากกว่ารับกีบ เพราะกลัวว่าพรุ่งนี้เงินที่อยู่ในมือจะไม่มีค่า คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ว่าเมื่อคนทั้งประเทศไม่เชื่อในเงินของตัวเอง ระบบเศรษฐกิจภายในจะยืนอยู่ได้อย่างไร แต่เรื่องนี้ไม่ได้จบแค่ภายในประเทศ ความขัดแย้งเริ่มต้นขึ้นเมื่อจีนและรัสเซียเดินเกมใหญ่ พวกเขาผลักดันการสร้างสกุลเงินใหม่ ภายใต้ชื่อเงินสกุลบริกส์ เพื่อท้าทายดอลลาร์ที่ครองโลกมานาน และลาว แม้จะเป็นประเทศเล็ก แต่กลับถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เพราะ SEZ ที่จีนลงทุนมหาศาล ไม่ได้เป็นแค่พื้นที่การค้า แต่คือสนามทดลองของเงินสกุลใหม่ ที่จะเชื่อมโยงการค้าขายทั่วทั้งภูมิภาค การเปิดเผยที่หลายคนยังไม่ทันรู้ คือในหลายเขตเศรษฐกิจพิเศษของลาว เริ่มมีการใช้เงินหยวนควบคู่กับกีบอย่างไม่เป็นทางการ และมีการทดลองธุรกรรมข้ามพรมแดนด้วยรูเบิลและหยวน นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เพราะมันสะท้อนว่าอำนาจการเงินของดอลลาร์กำลังถูกท้าทายอย่างเงียบๆบนผืนแผ่นดินลาว และคุณผู้ฟังครับ จุดหักมุมที่น่าสนใจก็คือ ถ้าวันหนึ่งเงินกีบลาวไม่ถูกใช้แล้วจริงๆ แต่ถูกแทนด้วยเงินหยวน หรือแม้แต่เงินสกุลบริกส์ ลาวอาจกลายเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่เข้าสู่ยุคใหม่ของการเงินโลกโดยสมบูรณ์ แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ ถ้าลาวยอมเป็นประตูต้อนรับเงินใหม่ ไทยเองจะยืนอยู่ตรงไหน เพราะเรามีทั้งเงินบาทที่ต้องรักษาเสถียรภาพ และในขณะเดียวกัน เราก็พึ่งพิงเศรษฐกิจจีนและรัสเซียมากขึ้นทุกวัน คุณผู้ฟังลองถามตัวเองดูนะครับว่า ถ้าในอนาคตคนลาวเลิกใช้กีบ แล้วคนไทยก็ถูกบีบให้ใช้หยวนหรือเงินบริกส์เพื่อทำการค้ากับเพื่อนบ้าน เราจะยังเหลืออำนาจควบคุมทิศทางเศรษฐกิจของตัวเองหรือไม่ หรือว่านี่คือสัญญาณว่า ดอลลาร์กำลังจะถูกโค่นลงจริง ๆ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะกลายเป็นสนามประลองทางการเงินเต็มรูปแบบ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่เราพูดถึงคำว่า เขตเศรษฐกิจพิเศษในลาว ไม่ได้หมายถึงแค่การค้าขาย การสร้างงาน หรือการพัฒนาเมือง แต่ลึกกว่านั้น มันกำลังถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น เขตอิทธิพลพิเศษ ที่มหาอำนาจใช้เป็นเครื่องมือวางหมากในสงครามเศรษฐกิจโลก ปัญหาที่เห็นชัดในวันนี้คือ ลาวมีหนี้สาธารณะจำนวนมหาศาล ต้องพึ่งพิงเงินกู้ และการลงทุนจากต่างชาติแทบทั้งหมด โครงการใหญ่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้า เหมืองแร่ หรือรถไฟความเร็วสูง ส่วนใหญ่ล้วนมีทุนจากจีนและรัสเซียเข้ามาเกี่ยวข้อง และการพึ่งพาที่มากเกินไปแบบนี้ทำให้ลาวเสี่ยงจะสูญเสียสิทธิ์ในการควบคุมทรัพยากรของตนเอง ความขัดแย้งเริ่มปรากฏชัด เมื่อจีนพยายามใช้ SEZ ในลาว เป็นฐานขยายอำนาจทางการค้าและการเงิน ผลักดันเงินหยวนให้หมุนเวียนแทนกีบและดอลลาร์ ขณะเดียวกัน รัสเซียเองก็กำลังใช้ความสัมพันธ์ด้านการทหารและพลังงาน เพื่อวางรากฐานในพื้นที่ยุทธศาสตร์เหล่านี้ ส่วนอเมริกาก็ไม่ยอมปล่อยมือจากภูมิภาคที่ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของโลก การเผชิญหน้าระหว่างขั้วอำนาจใหญ่ จึงอาจเริ่มต้นจากแผ่นดินเล็กๆ อย่างลาว การเปิดเผยที่หลายคนอาจยังไม่เคยคิด คือ SEZ ในลาวกำลังถูกใช้เป็นห้องทดลองทางการเงินของโลก มีการทดลองใช้เงินหยวนและเงินรูเบิลในบางพื้นที่ การซื้อขายสินค้าชายแดนบางแห่งไม่ใช้กีบลาวแล้ว แต่หันไปใช้สกุลเงินของมหาอำนาจแทน สิ่งนี้เหมือนการเปลี่ยนหัวใจทางเศรษฐกิจของประเทศ โดยที่คนในชาติไม่ทันรู้ตัว แล้วจุดหักมุมก็คือ ถ้าวันหนึ่งระบบเงินสกุลใหม่ของกลุ่มบริกส์เกิดขึ้นจริง และลาวกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการใช้งาน เงินกีบอาจถูกกลืนหายไป พร้อมกับอำนาจอธิปไตยทางเศรษฐกิจทั้งหมด และถ้าหากเงินหยวนหรือเงินรูเบิลแผ่ขยายเข้าสู่อาเซียน ไทยเราที่อยู่ติดลาว จะตกอยู่ในแรงกดดันมหาศาล การค้าชายแดนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การเจรจาระหว่างประเทศอาจเปลี่ยนจากโต๊ะประชุม มาเป็นสนามประลองอิทธิพลทางการเงินและการทหาร ที่โหดร้ายยิ่งกว่าเดิม คุณผู้ฟังครับ ลาวกำลังเดินอยู่บนเส้นทางสองแพร่ง เส้นหนึ่งคือการก้าวขึ้นเป็นฮับเศรษฐกิจ พลังงานและโลจิสติกส์ของภูมิภาค แต่เส้นอีกด้านคือการถูกควบคุมโดยมหาอำนาจ จนกลายเป็นเพียงหมากในเกมใหญ่ของโลก คุณผู้ฟังคิดว่า เส้นทางไหนจะเป็นอนาคตของลาว และเราคนไทยพร้อมหรือยัง ถ้าวันหนึ่งเสียงของเราถูกกลืนไปกับเสียงมหาอำนาจที่ก้องกังวานเหนืออาเซียนทั้งหมด คำถามนี้ไว้ให้คุณผู้ฟังคิดตามครับ ว่าเราจะเลือกเดินบนเส้นทางไหน จะเป็นเพียงผู้ชมที่นั่งอยู่ริมสนามรบ หรือจะเป็นผู้เล่นที่สร้างสมดุลใหม่ให้ภูมิภาคนี้ได้ลุกขึ้นอย่างสง่างาม นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ไม่ใช่แค่ของลาว แต่คืออนาคตของทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และประเทศไทยของเรา